ถ่ายไปเยอะแล้ว
สีชมพูด้านนี้ก่อนนะคะสีชมพูเลี้ยวขวา เราจะไปทางด้านนี้นะคะสีชมพูเลี้ยวขวาก่อนนะคะสีชมพูเลี้ยวขวาก่อนเลยนะคะสีชมพูเลี้ยวขวาก่อนนะคะเรียนเชิญเลย
โอ้โห น่ารักจังเลย เฮ้ยคุณเก่งกลับมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวปะ
มาแล้ว มาแล้ว
ตุ้ยตุ้ยดูรองเท้าตุ้ย
อ๋อเดี๋ยวต้องไปซื้อไปซื้ออาหารสัตว์กันสิ
แล้วเราแล้วเราถ่ายนี่เรามาหาอะไรอ่ะ
ไปหายีราฟเหรอ
หายีราฟสิ
มาดูตุ้ยไม่ได้ดูยีราฟ
เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ทำกิจกรรมกับศิลปินเจ็ดนาทีนะคะ ที่ฟังนะคะ อาหารสัตว์ค่ะ
หอมแก้มตุ้ย
หาย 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 อ่า ไปดูไปนะ
นั่งนั่งนั่ง
ไปแล้วไปแล้วไปถ่ายรูป
เห็นไหมลูก
ไม่เห็นเลยอ่ะ ว้ายยีราฟ
โอ้
เย้
หนึ่งสองสาม
เย้
เอาไปถ่ายยีราฟ
ให้อาหารตุ้ย
ไหนอ่ะอ้าว อ้าวผัดกันเป็นนั่น
ยังไง
นักศิลป์นักศิลป์
อ้ายีราฟอยู่ข้างหลัง ยีราฟ หายใจใส่
มาครับมา
ขอโทษนะตุ้ย เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญครับ ขออนุญาตนะ
ยีราฟหายใจลดต้นคอ
ไม่มีใครสนใจยีราฟเลย
จริงๆว่าถ่ายรูปกับตุ้ยนะไปถ่ายที่อื่นก็ได้
ได้เลยสิ
ดูยีราฟมันหายใจลดต้นคอ
ตุ้ยตุ้ยมายืนฝั่งยีราฟได้ป่ะ
เฮ้ย เอาวนเวียนเข้ามาให้ครบ
เห็นยีราฟเลย ไม่ไม่
สถานมาเลี้ยงสัตว์กัน
ไม่เห็นวิวยีราฟเลย
มันยืนหน้ามาแล้ว
ยีราฟยีราฟเห็นแต่ยี่ตุ้ยยี่ตุ้ย
วนเวียนครับวนเวียนเข้ามานะครับ
ว้าววนเวียนเข้ามา
ระวังยีราฟเลียก้นด้วยนะฮะ
โอ้ยให้อาหารยีราฟ ไง
แม่ตาลแม่ตาล
ลิ้นยาว ยาวมาก
ตอนนี้ยีราฟเลียก้นแล้วนะครับ ให้อาหารยีราฟด้วยครับ
อุ้ยมันเลียแล้วจริงๆด้วย
เอาใครถ่ายแล้วให้คนที่ยังไม่ได้ถ่ายบ้างนะอ่ะมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้นี่ถ่ายจะศิลปินจะเห็นพวกเราไหมเนี่ย
เห็นยีราฟเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ค่ะค่ะ เหมือนว่าแมวไปอยู่ไกล
อย่าลืมขอด้วยนะ
น้องเปิ้ลพี่ขอด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้รู้รู้เออคนอื่นเขามัวแต่เดี๋ยวใจเย็นๆให้แบ่งคนอื่น
เดี๋ยวมาให้ตรงนี้สิ
เดี๋ยวแบ่งคนอื่นลูก
โอเคครับถ่ายแล้วลุกครับใครยังไม่ถ่ายมานั่งครับ อย่ามั่วนะครับอย่ามั่ว อย่ามั่วครับเดิมเออเออ ครับถ่ายแล้วลุกครับถ่ายแล้วลุก ถ่ายแล้วลุกครับถ่ายแล้วครับ